โครงการนี้พิเศษสุดๆ ตรงที่สามารถเลี้ยงน้องหมาได้ด้วยคอนโดย่านรัชดาค่ะ โครงการนี้นะคะตั้งอยู่ในซอยลาดพร้าว หกสิบสี่ นะ ด้านนอกนะคะก็จะเป็นระเบียง แต่ที่นี่ต้องบอกก่อนว่าระเบียงเขาคือกว้างมากทุกคน คือจริงๆแล้วอ่ะใครอยากจะต่อเติมเพิ่มเป็นห้องนอนที่สองก็ได้นะคะ คือระเบียงเขากว้างมากจริงๆ ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะน้องมันนี่นั่นเอง วันนี้แป้งพามาดูคอนโดย่านรัชดาค่ะ โครงการนี้นะคะตั้งอยู่ในซอยลาดพร้าว หกสิบสี่ นะ ชื่อโครงการว่าบ้านรัชดา โครงการนี้พิเศษสุดๆ ตรงที่สามารถเลี้ยงน้องหมาได้ด้วยทุกคน นี่แล้วก็ทำเลของเขานะคะ ต้องบอกว่าทำเลดีมากๆเลยนะ อยู่ใกล้ทั้ง MRT สายสีน้ำเงินสถานีสุทธิสารนะคะ แล้วก็ MRT สายสีเหลืองสถานีโชคชัยสี่ คือจะไปเส้นไหนก็คือเดินทางง่ายสุดๆเลยค่ะ ห้องนี้ขนาดใหญ่ถึง สี่สิบสาม ตารางเมตร ผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพัน บาทเท่านั้น เดี๋ยวตัวห้องจะเป็นยังไง เดี๋ยวแป้งกับมันนี่จะพาชมห้องนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่ทางเข้าเลยนะคะ ตัวประตูของเราจะเป็นระบบ Digital door lock นะคะ ทุกคนใช้งานทั้งระบบลายนิ้วมือ รหัสผ่าน Key Card นะคะ แล้วก็เปิดปิดผ่านแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือก็ได้ คือใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกสุดๆเลยค่ะ นี่เข้ามามุมแรกเลยนะ ฝั่งซ้ายมือของเราจะเป็นโต๊ะอเนกประสงค์ค่ะ บางคนอาจจะประยุกต์เป็นโต๊ะทานอาหาร หรือบางคนอาจจะทำเป็นโต๊ะทำงานก็ได้ อันนี้แล้วแต่ประยุกต์เลยนะ ห้องนี้ต้องบอกก่อนว่าด้วยความที่เขาอะขนาดใหญ่ถึง สี่สิบสาม ตารางเมตร ทำให้มีพื้นที่นะคะ เหลือในการแบบว่าเอาโต๊ะหรือว่าเอาอะไรมาตั้งเพิ่มเติมได้เยอะมากๆ คือห้องเขาใหญ่มากจริงๆทุกคน ตรงนี้นะคะจะเป็นในโซนห้องนั่งเล่นนะ ในห้องนั่งเล่นเขาก็จะมีโซฟาให้หนึ่งตัวนะคะ อันนี้เป็นของคอนเซปต์นะ โซฟาต้องบอกเป็นของใหม่เลยนะคะ ด้านหลังโซฟาของเราก็จะเหมือนทุกห้องเลยตีคิ้วตกแต่งให้นะคะ แล้วก็มีไฟดาวไลท์ส่องมาที่ภาพค่ะ ตัวดาวไลท์ตัวนี้นะสามารถปรับองศาได้ แล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดแยกค่ะ นี่อยู่ตรงนี้เลย คือเวลาปิดนะห้องก็จะเป็นอีกโทนหนึ่งเลยนะ พอเปิดมาก็จะเป็นสีเหลืองๆ feel แบบพักผ่อนอะไรอย่างงี้ ก็คือแล้วแต่สะดวกแล้วแต่ทุกคนชอบเลยนะ ฝั่งตรงข้ามโซฟานะคะ จะเป็นชั้นวางทีวีค่ะ อันนี้ก็คือขนาดใหญ่มาก สามารถตั้งทีวีแบบ ห้าสิบหกสิบ นิ้วได้เลย คือมันใหญ่มากจริงๆทุกคน แล้วก็ระยะห่างก็คือกว้างมากเลยนะ นี่คือแบบห้องเขาใหญ่มากจริงๆทุกคน แล้วก็ระหว่างห้องนอนกับห้องนั่งเล่นนะคะ เราจะมีประตูกระจก นี่เป็นแบบสาม step เลยนะ กั้นห้องให้แบ่งสัดส่วนได้อย่างชัดเจนเลยนี่ น้องหมาก็คือเดินเล่นภายในห้องได้เลยนะคะ นี่อันนี้ก็คือเราจะปิดประตู ตัวนี้นะคะ ล็อกได้จากในห้องนอนนะทุกคน แล้วก็จะมีกุญแจตรงห้องนั่งเล่นนะคะ เปิดได้สองทาง นี่จะเปิดฝั่งนี้ก็ได้ โอเค นี่ในห้องนอนของเราจะมีเตียงขนาด ห้า ฟุตนะคะ มาพร้อมฟูกของใหม่เลยนะ นี่ก็คือเตียงนี้คือรับน้ำหนักได้แข็งแรงทนทานสุดๆ หัวเตียงก็จะเหมือนในห้องนั่งเล่นนะคะ มีผนังตกแต่งไม้ เอช เอ็ม อาร์ ให้นะคะ แล้วก็มีไฟดาวไลท์ส่องมาที่ภาพให้สำหรับใครที่แบบว่ากลางคืนอยากนอนเล่นมือถือยังไม่อยากแบบว่าลุกไปปิดไฟไกลๆนะคะ เราเอื้อมปิดตรงนี้ได้เลยเนาะ ก็คืออาจจะเปิดแค่ดาวไลท์นะคะ แล้วก็เอื้อมมือมาปิดได้เลย สะดวกสุดๆเลยนี่ในห้องนอนของเราก็จะมี Air Carrier นะคะ ขนาด หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู คือเย็นฉ่ำมากทุกคนยืนอยู่ตรงนี้คือหนาวเลยนะ เป็นแอร์ใหม่ รับประกัน หนึ่ง ปีนะคะ นี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นม่านค่ะ อันนี้จะเป็นม่าน สอง ชั้นกัน ยู วี เลย ชั้นในนะคะจะเป็นผ้ากัน ยู วี สามารถกัน ยู วี ได้สูงสุดถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ส่วนชั้นด้านนอกอันนี้ก็จะเป็นผ้าโปร่งเนาะ เอาไว้บังแสงไม่ให้มันเข้ามาในห้องเยอะจนเกินไปนะคะ นี่เราออกมาดูข้างนอกกันดีกว่าทุกคน ด้านนอกนะคะก็จะเป็นระเบียง แต่ที่นี่ต้องบอกก่อนว่าระเบียงเขาคือกว้างมากทุกคน คือจริงๆแล้วอ่ะใครอยากจะต่อเติมเพิ่มเป็นห้องนอนที่สองก็ได้นะคะ คือระเบียงเขากว้างมากจริงๆ อ๋อ แล้วก็เดี๋ยวจะมีครัวให้ด้วยนะคะ พอดีว่าตอนนี้ยังไม่ได้ติดตั้งครัวเนาะ เนี่ยคือจริงๆเรากั้นเพิ่มเป็นอีกหนึ่งห้องนอนยังได้เลยนะคะ คือห้องเขากว้างมากจริงๆ แล้วก็ผ่อนถูกมากเริ่มต้นแค่ ห้าถึงหกพัน บาทเท่านั้น นี่เดี๋ยวเราไปดูในห้องน้ำกันนะคะ ในห้องน้ำของเรานะคะ ก็จะมีอ่างให้ด้วย คนจะนอนแช่หรือว่าให้น้องมานอนแช่ก็ได้นะทุกคน แล้วก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะคะ ส่วนพวกสายฝักบัวอะไรพวกนี้ก็คือจะเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะทุกคน นี่ไม่ต้องใช้ซ้ำกับใครเลยนะคะ นี่แล้วฝั่งตรงข้ามตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนโซนแห้งเนาะ มีกระจกให้มีอ่างล้างมือ แล้วก็มีโถสุขภัณฑ์ให้นะคะ คือห้องน้ำเขาก็เรียกว่าแบ่งสัดส่วนได้อย่างชัดเจนมากๆเลย นี่ดูน้องก็ยังคงออกมาไม่ได้เนาะ ออกมาเร็วมา มาเร็วมา เร็ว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  <laughs> ไป เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน หลังจากชมมาครบทุกโซนแล้วโครงการนี้นะต้องบอกว่าเลิศมากๆ คือเราถ้าแบบว่าคนที่แบบเลี้ยงสัตว์นะต้องบอกว่าพลาดไม่ได้เลยนะ คือเราสามารถเลี้ยงน้องๆได้นะ แต่ถ้าใครที่ไม่เลี้ยงก็คือจุดเด่นก็คือทำเลของเขาค่ะ คือเราจะเดินทางไปลาดพร้าวหรือรัชดาอะไรเงี้ย คือสะดวกมากๆ และที่สำคัญส่วนกลางเขาคือสะอาดมากนะคะ บางคนอาจจะกังวลว่าเฮ้ยคอนโดที่แบบเลี้ยงสัตว์ได้อะไรเงี้ย ส่วนกลางจะสกปรกไหมจะเหม็นไหมนะคะ บอกเลยว่าสำหรับที่นี่คือไม่เหม็นไม่สกปรกเลยนะ คือถ้าไม่บอกก็ไม่รู้เลยว่าสามารถเอาน้องมาเลี้ยงได้นะคะ คือนิติเขาดูแลดีมาก แล้วก็สะอาดมากๆเลย ยังไงใครที่สนใจนะคะ รีบทักมาสอบถามกันได้เลยนะ กับคอนโดบ้านรัชดาค่ะ เงินเดือน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทขึ้นไปก็สามารถเป็นเจ้าของห้องนี้ได้แล้วนะคะ ผ่อนถูกมากเริ่มต้น หกพัน บาทเท่านั้น ยังไงใครสนใจรีบทักมาสอบถาม Fynecondo ได้เลยนะ วันนี้ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย